สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่มาเอาควาย นอนน้ำกินน้ำเข้าคอกครับ นี่ครับ คนเอาควาย เขินเขิน ไปไป ไปไป ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ไปไป นี่ป้ายหญ้าครับป้ายหญ้าชิกแนว ปลูกไว้ให้ควายครับ คอกคอก คอกคอกคอก ครับคอกควายบ้านๆครับ ฝากติดตามช่องบ้านนา Channel ครับคอกควาย ครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวไปเอาควายไปผูกก่อนครับ สวัสดีครับ